สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP 4 กับ 7 6 กับ 9 รู้สึกว่าลาว VIP เราสามัคคีเราพัฒนามันจะมาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ 40 41 42 46 47 49 90 91 92 94 96 97 นะคะ 764 479 469 693 471 นะ ระวัง 491 เด้อ 149 นะ 149 เนาะ ระวังเบิ้ลเด้อ 114422 นะคะ จับคู่ก็ 4774 4664 6 699 679 97 เด้อ ระวัง 117 ต่อไปสามัคคี V 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 57 58 70 71 74 75 78 457 850 470 857 นะคะ จับคู่ก็ 5005 5775 5885 8008 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็ 5005 5885 8008 8778 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ เราเฉพาะกิจเรา VIP เราพัฒนาเด้อมาแนวทางเดียวกัน แต่วันนี้รู้สึกว่าเราสามัคคีเด้อมันจะมาตรงกับเรา VIP เราพัฒนาวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อีกกรณีหนึ่งระวัง 270 เด้อ 270 275 นะคะ นี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ